ฝีมือการ cast เกมขั้นเทพของหยางชิวหลง เกมเมอร์คุณแม่วัย ห้าสิบสอง ปี ที่มักจะสตรีมมิ่งเกมกับลูกสาว ไม่เพียงเป็นไวรัลในวงการเกมแดนมังกร หากลีลาการเล่นเกมของคุณแม่ก็ไม่ธรรมดา เพราะเคยคว้าตำแหน่ง เอ็ม วี พี หรือผู้เล่นยอดเยี่ยมในการแข่งขันเกมดัง Honor of Kings ระดับประเทศมาแล้ว การที่เกมเป็นสื่อกลางเชื่อมสัมพันธ์แม่ลูก ยังทลายภาพจำเดิมๆ ว่าการเล่นเกมไม่ได้มีแต่ข้อเสียเสมอไป เพราะเกมยังสามารถเป็นสื่อกลางของครอบครัว สร้างอาชีพ และยังเป็นวงการที่เปิดกว้างสำหรับคนทุกวัย
แหมการเล่นเกมออนไลน์นี่ก็สนุกไปอีกแบบนะคะคุณผู้ชม และไม่แปลกใจเลยค่ะที่คนทุกเพศทุกวัยนะคะ จะหันมาเล่นเกมออนไลน์กันมากขึ้นค่ะ โดยเฉพาะในจีนแผ่นดินใหญ่นะคะ ที่ตอนนี้ก็มีรายงานค่ะว่าตัวเลขของผู้เล่นที่เป็นผู้หญิงเนี่ยมีสัดส่วนพอๆกันกับผู้เล่นที่เป็นผู้ชายเลยนะคะ และยังไม่นับจำนวนผู้สูงอายุที่ก็ก้าวเข้ามาเป็นเกมเมอร์กันมากขึ้นอีกด้วย ซึ่งเรื่องนี้เองแหละค่ะที่ก็ช่วยกระตุ้นให้วงการเกมในแดนมังกรเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องอีกด้วยค่ะ
ปี สองพันยี่สิบสาม ตลาดเกมในแดนมังกรมีมูลค่าสูงถึง สามแสนล้านหยวน และมีผู้เล่นเกมออนไลน์กว่า หกร้อย ล้านคน ไม่นับผลิตภัณฑ์เกมสัญชาติจีนที่ไปโกยรายได้ในต่างแดนทะลุแสนล้านหยวนติดต่อกันถึง สี่ ปี สะท้อนว่าอุตสาหกรรมเกมเป็นแหล่งทำเงินสำคัญของจีน หากในทางกลับกันก็มีดราม่าว่าเกมอาจทำให้เด็กๆเสียการเรียนและสุขภาพ จนต้องมีมาตรการควบคุมไม่ให้เยาวชนใช้เวลาอยู่หน้าจอมากจนเกินไป รวมถึงจัดระเบียบเกมต่างๆ ให้ผู้เล่นสามารถใช้จ่ายแบบพอดี
ทางจีนอะนะครับมองว่าในส่วนของถ้าปล่อยให้อิสระมากจนเกินไปในเรื่องของเกมอาจจะเป็นในเรื่องของการเสพติดได้อันนี้ว่ากันตามตรง นะครับผมแต่เราก็จะได้เห็นในส่วนของการพยายาม balance เพื่อให้อุตสาหกรรมเกมของจีนยังคงไปต่อได้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีการคาดการณ์กันว่าอุตสาหกรรมเกมโดยเฉพาะในส่วนของตัวการ live streaming ในสายเกมของจีนนะยังมีการเติบโตพุ่งขึ้นไปอีกครับว่าทางจีนเองก็มีการประกาศนะครับให้เกิดอาชีพในส่วนของคนจัดการแข่งขันใน e-sport นะครับหรือนักเล่นเกมนะครับหรือว่าคนที่ นะครับทำงานในสายที่เกี่ยวกับเกมนะครับให้เป็นอาชีพที่ถูกต้องนะครับซึ่งอันเนี้ยนะครับก็เป็นความพยายามของทางจีนนะครับผมเพราะว่าเห็นแนวโน้มในการนะครับคือเติบโตของอุตสาหกรรมนี้ถึงแม้ว่าอีกมุมหนึ่งทางจีนจะพยายามควบคุมอย่างมากในเยาวชน นะครับผมที่อยู่ในวัยเรียนเนี่ยนะครับให้เล่นเกมในระยะเวลาที่จำกัด อะไรต่างๆแต่อีกมุมหนึ่งก็พยายามจะทำให้เติบโตด้วยเหมือนกัน
แม้ทางการจีนจะพยายามหาสมดุลที่พอดีให้กับการเล่นเกม หากในอนาคตก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าวงการเกมมีแต่จะเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันมากขึ้น เช่นการเกิดอาชีพใหม่อย่างนักแคสเกม ที่ก็อาจผันตัวไปสู่การเป็นนักไลฟ์ขายของ และการนำเกมเข้ามาอยู่ในแอปพลิเคชันต่างๆ เพื่อสร้างกลยุทธ์ทางการค้า ซึ่งทั้งหมดนี้ก็มีแต่จะผลักให้อุตสาหกรรมเกม สามารถรองรับไลฟ์สไตล์ใหม่ๆ ของคนแดนมังกร พัสชนพงเพียจันทร์ ThaiPBS รายงาน